อ่ะวันนี้นะคะก็เปิดคลิปกันมาแล้วนะคะพูดกันแบบใหม่นะคะ
ใจว่าจะพูด
แต่ก่อนที่เราชอบพูดพากย์เสียงว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีมันผิดตรงไหนก็เราเป็นคนไทย แต่ว่ามันก็จะเชยแบบว่าเปิดคลิปมาก็สวัสดีค่ะ ที่ขำไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะพากย์แบบไหน เพราะว่าก็เป็นคนทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน เป็นคนที่เออเอออ่ะเลยอยากจะพากย์แบบว่าอยู่ดีก็เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวคนก็จะว่าอะไรกันสวัสดีกันทุกคลิปรู้แล้วจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนการพากย์นะคะ เตรียมมาประกอบก็คือถ่ายได้ตอนไหนก็ยัดใส่เลยจ้า ยัดใส่ไปเลยนะคะ โอ้ยพ่อก็คือพงป่องมาก ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับคลิปนิดนึงนะ ก็คือนะคะยังไม่มีคลิปใหม่มาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ถ้าวันไหนมีคลิปนะคะ เดี๋ยว today is ไม่ใช่นี่ มันต้องพูดว่า tomorrow อ่าอ่าอ่าพูดว่าพรุ่งนี้นะคะก็ถ่ายคลิปใหม่ล่าสุดมาให้ทุกคนดูนะคะ
จะทำคลิปแล้ว
แล้วคาดว่าจะลงวันละสองสามคลิปเลยจ้า
วันนี้นะคะก็ดูคลิปมั่วซั่วไปนะคะ แต่ว่าทำคลิปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราก็ถ่ายเหมือนแบบเอ่ออะไรก็ไม่รู้นะคะตลงตลาดมั่วซั่วไปนะคะ แล้วก็มาพากย์เสียงแบบไม่มีสาระ เพราะว่าเราไม่รู้เราไม่มีความรู้ ก็ไปเรียนเอาไก่แลกออกนะคะ ไม่มีความลงความรู้หรอกค่ะ ถ่ายมั่วซั่วแล้วเนี่ยระนาดนะคะ โทรศัพท์เครื่องเดียว
ทำมั่ว
มาต่อจากการไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษของน้องนะคะ โอ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์พันจบอีกยุติจ้า
ยอ
จะพูดว่าบ่อแต่มันออกเสียงยอยักษ์ว่ายอ อ่าบ่อบ่ทันจบเลยจ้ะมานะคะ
ภาษาอังกฤษ
ก็ไปเรียนมาก็ไปรอรับทุกวันเลยค่ะ ไปสี่โมงรับห้าโมงบ้าง ไปห้าโมงกลับสี่โมงบ้างจนครูมาส่งจนไม่รู้ว่าเอ้าเวลาที่เขาไปรับไปส่งตกลงมันกี่โมงทำไมไม่แจ้งค่ะไม่ต้องมาดูคลิปนะคะ
ลูก
เดี๋ยวจะโมโหให้ดิฉันนะคะ พอดีว่าดิฉันก็ขี้เกียจไปรอนะคะ แต่บางครั้งแม่ก็ไปรับ แต่แม่ก็บอกว่าเห็นไหมนี่วันนี้ทำไมครูได้มาส่งโอ้ยแค่วันเดียวเอง จะเล่าให้ฟังนะคะ วันเมื่อวานนี่แหละค่ะ หนูเลิกเรียนมานะคะ ก็ปกติไปรับนะคะ วันก่อนนะไปรอตั้งสี่โมง
แต่ละมื้อแต่ละ day อีหลี
ไปถาหับกลับเกือบห้าโมงจ้าแล้วบัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยมันยังไงมันก็จะกลับช้านะคะ ดังนั้นสี่โมงครึ่งค่อยไปนะคะ สุดท้ายครูได้มาส่งทำไมไม่ไปรับน้องบอกว่าให้ไปรอน้องอู้เป็นนางถานี่แบบโอ้ยขี้ข้าน
ก็บอกว่าค่ะ
คือเอาไปนะคะ มันก็ไปเล่นเน็ตโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าเน็ตเราอะเชื่อมบ้านนะคะ เชื่อมไวไฟเออ
ไปนั่งรอกว่าจะเลิกก็หยุมหัวกันจ้า